ศิริกัญญา อัดนายกเศรษฐา ยืมเงินรัฐวิสาหกิจ ห้าแสนล้าน แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท นโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทย สัญญาว่าหากได้เป็นรัฐบาลจะทำทันที เตรียมจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังของธนาคารกรุงไทย ไม่ใช้บล็อกเชน ตามที่หาเสียงไว้ ส่วนวงเงินกว่า ห้าแสนล้านบาทที่จะใช้ก็จะยืมจากหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นางสาวศิริกัญญา ตันสกุล รองหัวหน้าพรรคและสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล การใช้เป๋าตังทำได้เร็วกว่า เหมาะกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ถ้าจะยืมเงินรัฐวิสาหกิจ ห้าแสนล้าน กรอบวินัยการเงินการคลังตามกฎหมาย ให้ยืมแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของงบ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท ตอนนี้ก็เกือบเต็มแล้ว ต้องขยายเพดานเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ การประเดิมงานแรกของนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐ ด้วยการทลายกรอบวินัยการเงินการคลัง โครงการที่กู้ยืมเงินรัฐวิสาหกิจ ยังมีปัญหาอีกอย่างก็คือไม่อยู่ในงบประมาณ เท่ากับไม่ต้องผ่านสภา ไม่ต้องโดนสภาตรวจสอบตอนงบประมาณอนุมัติ นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดช เลขาธิการนายกรัฐมนตรี และในฐานะของประธานกรรมการนโยบายพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงแหล่งเงินที่จะนำมาใช้ในนโยบายเงินดิจิทัลว่าเตรียมไว้หมดแล้ว ขอหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่ไม่ขอเปิดเผยแหล่งเงินเพราะบางทีพูดไปครึ่งๆกลางๆก็ถูกนำไปวิจารณ์